จำที่ผมบ่นึกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิพามาเบิ่งประเพณีอีสานนะครับ แถว จังหวัดสุรินทร์ครับ พี่น้องครับ ยังหลงเหลืออยู่บ่ครับมื้อนี้ผมสิมาขอพรจาก ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แล้วก็จาก พระคุณเจ้าที่เคารพนับถือนะครับมื้อนี้สิมาขอพรนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ว่าประเพณีทางอีสานเฮายังมีหลงเหลืออยู่บ่ครับ
ไหวนะ
มารับศีลรับพรกันครับพี่น้องครับ ก็สิพา กันรับศีลรับพรก่อนเนาะครับเนาะก่อนสิ ขอพรจาก ผู้เฒ่าก็ให้ รับศีลรับพรก่อนครับ แต่ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนำครับก็ ไอ้บ่ได้ทำการอิหยังหลายหลวงนะครับก็เฮ็ดแต่ญาติพี่น้องนะครับเด้อ เฮ็ดแต่ญาติพี่น้องกัน พากันมา ไหว้พระแล้วก็สิต่อจากนั้นก็สิรดน้ำ รดน้ำขอพรจากผู้เฒ่านะครับ ปีนี้รู้สึกว่าหยุดหลายมื้ออยู่ครับส่วนพี่น้องมาจากกรุงเทพก็เดินทางกันมากันหลายอยู่ครับ เลยมารวมกันนะครับ ไหว้พระ รับศีลรับพรแล้วก็ มารดน้ำ ผู้เฒ่านะครับ ขอพรจาก พ่อแม่นะครับ ประเพณีน้อยๆครับพี่น้องเรา ภาคอีสานเราเฮ็ดน้อยๆ เพื่อจัดลงไว้ให้ลูกหลานเบิ่งนะครับ ก็ผู้ใดสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆเฮ็ดคลิปสั้นๆ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวนะครับบ่ได้เฮ็ดใหญ่โตอิหยังนะครับ เป็นกิจกรรม เฉพาะในบ้านนะครับพ่อแม่พี่กับอ้ายน้องเท่านั้นนะครับ ก็บ่ได้ มีแขก หลายปานใดนะครับ ก็มีแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ